สวัสดีค่ะ ก็ไปหลายวันก็ไปเที่ยวที่วัด อ่าในอยุธยานะคะสองวันค่ะ เที่ยววัดไปเข้าวัด ไปไหว้พระเข้าวัดค่ะ สวยมากค่ะ วัดที่ไหนก็ไม่สวยเท่าวัดที่อายุในอยุธยานะคะ อ่า พี่ว่าสวยจริงๆ นี่อันนี้วัดพระใหญ่ วัดพระใหญ่ปนัญเชิงค่ะ
สบายครับ มาตรงไหนครับ เอาเนี่ยเอานี้ เอาสิครับ
ดูด้านหน้าแล้วก็ดูด้านหลังนะคะ สวยมาก พระใหญ่มากค่ะ ก็เดินดูไปรอบๆนะคะ
อ๋อเออคือแก้วขาวดำ
อืม
เจ้าวาด
ก็เดินชมไปดูไปนะคะ สวยจริงๆค่ะ เนี่ยเป็นประวัติย่อของวัดพนัญเชิงนะคะ อ่านดูนะคะ
น้ำยาล้างมือหรือน้ำสะอาด สี่ สวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา ห้า ไม่อยู่รวมกันในสถานที่แออัดอากาศถ่ายเทไม่สะดวก หก ให้เว้นระยะห่างกันไม่น้อยกว่าหนึ่งเมตรระยะ เจ็ด งดการกราบลงที่พื้นยกเว้นแต่เป็นผ้ารองเท้าส่วนตัว
เห็นเสาต้นนี้ไหมคะ มีอ่ายาวมากเลยค่ะ เป็นร้อยร้อยต้นเลย เป็นเสาไม้ ทั้งต้นเลยค่ะ ถามเขาดู อ่า อยุธยาเขาบอกว่า เป็นไม้ที่ไม่ใช่อยู่ในอยุธยานะคะ เป็นไม้ที่เอามาจากทางเหนือ ล่องแม่น้ำมาค่ะ เพราะ
เป็นไม้
อยุธยาก็มีแม่น้ำไหลมา
ไม้
ต้นสายมาจากแม่น้ำนะทางเหนือนะคะ สวยจริงค่ะ สวยมาก พี่ก็ โอ้ย ต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้ เขาบอกว่าเป็นไม้สักค่ะ คือทั้งหลังนี้เป็นไม้ทั้งหมดเลย พื้นก็เป็นไม้เป็นแผ่นหนาๆ เนี่ยเสา ตลอดแนวเลยค่ะ ที่ระเบียงเป็นเสา ข้างในก็เป็นเสาไม้ ดูแล้วมันตื่นตาตื่นใจค่ะ พี่ก็ไม่เคยเห็น
ตามต้นไม้ต้นใหญ่ๆ
ไม้ใหญ่ขนาดนี้ สวยมาก นี่ก็เป็นศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมากค่ะ มีคนไปบนบานศาลกล่าว แต่สวยมากเลยค่ะ ข้างในสวย เจ้าแม่ก็สวยค่ะ ดูชมดูต่อไปนะคะ
ไปประมาณนี้
ไม่ติด แมว
ถ่ายรูปแล้ว เย็น หนึ่ง
เจ้าแม่สร้อยดอก หมาก นี่ก็เป็นชั้นบนนะคะ ก็มีที่แต้นบูชาเจ้าแม่สร้อยดอกหมากด้วยค่ะ ไปต่อวัดที่สองค่ะ เป็นวัดที่ เขาบอกว่าเป็นวัดที่เหลืออยู่ที่พม่าไม่เผาคือวัดเดียวค่ะ นอกนั้นโดนเผาหมดเลย ดูกำแพงวัดก็ยังดีสวยมากเลยค่ะ เป็นอิฐมอญที่สวยมาก เพราะว่าวัดนี้ไม่โดนเผา แต่ก็มีการบูรณะใหม่ แล้ว วัดในอยุธยาก็มีสภาพแบบนี้ค่ะ พม่าเผา หลายๆวัดก็มีสภาพเหมือนกันหมดเลย หลายๆวัดที่ผ่านมานะคะ พี่ก็ได้ถ่ายมั่งไม่ได้ถ่ายมั่ง นี่ค่ะ แต่ยังอยู่ในความที่ว่าสวยงามอยู่ค่ะ ไปที่วัดเลยก็มาต่ออีกวัดหนึ่งนะคะ เป็นวัดนกการ้องค่ะ จะมีการ้องตลอดเวลา แล้วก็มีกาจริงๆค่ะ มีกามาอยู่มาเกาะอยู่ ก็มาวัดนี้ก็ใกล้จะค่ำแล้ว ในวันแรกอะค่ะ มา
ขอเชิญสักการะกราบไหว้หลวงพ่อพระอุปถัมภ์
นี่ก็คือ ทัก
เพื่อความเป็นสิริมงคล
หกโมง เกือบหนึ่งทุ่มแล้วนะคะถ้ามา
ไปไหนมาไหนมีแต่คนรัก
ก็เข้ามาไหว้พระทำบุญ แล้วก็เข้าห้องน้ำ ห้องน้ำเป็นห้องน้ำที่ ติดแอร์ด้วยนะคะ ติดพัดลมติดแอร์ แล้วก็มีเครื่องหอมอยู่ในห้อง หอมกรุ่นเลยค่ะ แต่ก็ไม่ได้ถ่ายให้เข้าให้ดูในห้องน้ำนะคะ ดู เอ่อภายนอก สวยมากค่ะ ก็มีพระรูปพระรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เคารพบูชาเยอะแยะไปหมด
ขอเชิญสักการะกราบไหว้หลวงพ่อพระอุปถัมภ์ เพื่อความเป็นสิริมงคล ไปไหนมาไหนมีแต่คนรักเกื้อกูลและเมตตา ทำบุญตามกำลังศรัทธานะครับ
เที่ยววัดเสร็จแล้วก็มาพัก รีสอร์ทที่ บ้านลูกสะใภ้อยู่นะคะ
เที่ยวอยุธยาค่ะ
ก็รีสอร์ทนี้ก็มาพักหลายครั้งแล้วอยู่ติดกับริมน้ำ
เคยมารีสอร์ท
ตอนเช้ามีพระ พายเรือมา เดินบาตรด้วยค่ะ เดินบาตร <laughs> พายเรือเดินบาตรไม่รู้จะพูดยังไงนะ
กลับก็ให้ดูนะคะ
พายเรือมารับ
เที่ยวอยุธยา
บิณฑบาตค่ะ
รีสอร์ท
บริเวณก็ตอนเช้าสดชื่นมาก เพราะอยู่ริมน้ำ แล้วก็รีสอร์ทเป็นหลังๆ เช้าก็ก่อน ทานข้าวเช้าก็มานั่ง รับลมเย็นๆ เดี๋ยวก็จะไป ที่วัดต่อค่ะ วัดต่อไปเรื่อยๆ วันนี้ก็ ทั้งวันเลยค่ะ พอดี อ่าแม่ของลูกสะใภ้ก็จะพาไปเที่ยว วันเมื่อวานก็เที่ยวมาหนึ่งวันเต็มๆแล้วค่ะ วันนี้ก็ไปเที่ยวอีกหนึ่งวัน
ออกมาทำไร
ติดตามดูต่อไปนะคะ
อ๋อ
นี่ดอก อะไรนี่ สวยเหมือนกัน อืม ไปต่อค่ะ ไปวัดต่อไปค่ะ วัดนี้ก็สวยมากเลย สวย สวยจริงๆค่ะ ข้างในเป็นภาพวาด เป็นโดม เพดานก็วาดภาพเป็นสวรรค์นะคะ คือมีเทวดาอยู่เต็มเลยค่ะ สวยจริงๆค่ะ วัดต่อไปค่ะ เป็นวัดสะตือ อันนี้ต้นมะขามนะคะ ต้นมะขามต้นใหญ่มากเลย เขาตัดทิ้งแล้วแต่ว่ามันก็แตกออกมาเป็นกิ่งเพิ่มขึ้นมาอีกค่ะ
ต้นมะขามต้นใหญ่มากเลย วัดสะตือ
ดูสวยเหมือนกับบอนไซขนาดยักษ์ค่ะ
วัดสะตือ
ถ้าขึ้นไปตกแต่งกิ่งก็เป็นบอนไซนะคะ สวยจริง ดูต่อไปนะคะ ความสวยของวัดสะตือ
ดูมีดอกข้างล่าง เหมือนเอาดอกไม้ปลอมมาเสียบไว้เลย ดอกไม้จริงนะเนี่ย อืม ดอกไม้จริง ช่อใหญ่ใหญ่ ช่อใหญ่มาก
อยู่เพราะนั้นเมื่อครบแล้วก็อย่าละอย่าเลยไปญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมาสร้างบุญสร้างกุศลให้กับตัวกับตนของตัวเองนะโยมจะทำเท่าไรก็ได้ทางวัดได้กำหนดไว้ว่ายี่สิบบาทต่อหนึ่งชุดผ้าสามสีโยมบางคนบางท่านบอกสตางค์สี่สตางค์ย่อยมันไม่มีมันมีแค่นี้ไม่เป็นไรโยมเอาใส่ลงไปในตู้
พระสวยมากเลยค่ะเป็นพระนอน
และนำผ้าสามสีไปชุดหนึ่งเอาไปผูกช่อฟ้าของวัดสตือญาติโยมก็ได้เลือกได้เป็นผู้ได้ชื่อว่าร่วม
สวยมาก
อาสละเป็นของพระวัดสตือแล้วเพราะฉะนั้นเชื้อเชิญเจริญศรัทธาของบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่
วัดที่อยุธยา
ได้เดินทางมา
ก็สวยเยอะแยะหมดเลยค่ะ
ร่วมกันสร้างทำบุญของวัดสตือในวันนี้ทุกคนทุกท่าน
ก็ไปมาหลายวัดแล้วค่ะแต่ว่าก็
ผู้มี ผู้มีใจเป็นบุญเป็นกุศลทุกคนก็แล้วกัน
ได้ถ่ายมา ก็
นะถ้าโยมคนใดได้ทำไปแล้วนำผ้าสาม
คลิปก็ยาวแล้วนะคะ ความจริงก็เยอะอยู่ค่ะ แต่จะทำเอามารวมเป็นคลิปเดียวกัน